มาวัดใจพี่เจี๊ยกเลย ถ้าดีก็ใช้
ถ้าไม่ดีเอาคืน
ถ้าไม่ดีคืน แล้วน้อยไม่เอาตังค์ด้วยน้อยก็อยากรู้เหมือนกันว่าของน้อยดีไหมตอนนั้น
อืม เออ
ปรากฏว่าของน้อยใช้ได้เนาะพี่เนาะ
ใช้หมดเลย
ผ่านเนาะ ตัวพลังทิพย์นี่
<laughs> เออ
สุดยอดเนาะพี่
แต่มันก็ไม่สวยนะเนี่ยแต่นกมันรูดอะที่เนี่ย
สวย อืม
อุ้ยวันหนึ่งไม่ใช่น้อยนี่ยังมาเย็นนะเนี่ยนูนมันนอนที่ป่าพงนะ
แล้วพี่เจี๊ยกรู้ไหม ที่ลาย หนองค้า
ได้เยอะไหมล่ะ
โอ้โหได้เยอะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยเขาใช้ดีแล้วเขาบอกต่อบอกต่อ
เออ
ต้องขอบคุณพี่เจี๊ยกมากเลยนะคะเพราะว่า
เออก็บอกไอ้หลายลองลองใช้ดูเหอะ
พี่ลายเนี่ย
ถ้า ใครรับนะ
เหมือนกับว่าเขาไม่ไม่ไม่ยอมเชื่อค่ะ พอมาเห็นแปลงของพี่เจี๊ยกแล้วเขาก็เชื่อ
ฮัลโหล เออเออเดี๋ยวกลับแล้ว
ค่ะ โอเค
อ่า
น้อยขอบคุณพี่เจี๊ยกมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู
เฮ้ย ไอ้พอดีได้ไอ้ปุ๋ยไอ้นั้นน่ะน้อยเคยเจอปะ
อะไรไป
วิ่งผ่านเดี๋ยวชัวร์ ไอ้ปุ๋ยไอ้ที่เขาหนีภาษีมาอันนี้เขาเอามาให้ป้านะป้าเอามาใช้
เป็นไง
ถ้าปุ๋ยตลาดมันลูกละพันเจ็ดไอ้ปุ๋ยตัวนี้มันลูกละหกร้อยหกร้อยกว่าบาท
อืม พอดีนะ
ควรตลาดน้อยลง
อืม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 
ใช้เนี่ยรุ่นลงถิงร้อยยี่สิบลูกเลยนะ
โอเค
เออ
ยังไงเล่าสู่กันฟังอะเนาะขอแบ่งสักสิบลูก
ใช่ เอ้ยใช่หมันดีเปล่าไม่รู้อะ
จ้ะ โอเค แกงไข่เหรอ